ดูข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ดูแลเด็กเล็กอยู่นะคะแม้แต่อยู่ริมระเบียงนะคะมีตะกร้าผ้าก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กเนี่ยปีนขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาเสียชีวิตได้ในที่สุดนะคะ คุณแม่ท่านนี้นะคะก็คือคุณนรีการนะคะโผเข้ากอดร่างของน้องกันค่ะลูกชายอายุสองขวบซึ่งพลัดตกตึกเสียชีวิตอยู่ในสภาพนอนอยู่บนพื้นมือเท้าเขียวปากซีดแล้วก็ศีรษะด้านหลังยุบค่ะคุณผู้ชมคะคือแม่เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะน้องกันเพิ่งตื่นนอนวิ่งไปตรงระเบียงห้องชั้นสี่แล้วปีนตะกร้าผ้าซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็มีผ้าตากเอาไว้แล้วน้องอ่ะปีนปีนปีนตะกร้าผ้าขึ้นไปตัวก็จะสูงขึ้นอีกหน่อยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ต้องการจะชะโงกลงไปดูเด็กๆเล่นกันอยู่ข้างล่างเพื่อนๆเล่นกันอยู่ข้างล่างแล้วก็คาดว่าจะเป็นสาเหตุนี้ที่ทำให้น้องเนี่ยตกลงไปนะคะถ้าคุณผู้ชมเห็นตึกเมื่อสักครู่นี้จะเป็นห้องเช่านะคะสูงห้าชั้นอยู่ที่ซอยพระรามสอง เอ่อห้องเกิดเหตุเนี่ยอยู่ชั้นสี่มีระเบียงแต่ไม่มีเหล็กดัดกั้นมีผ้าตากวางไว้ระเบียงด้านนอกนะคะ ตะกร้าที่เด็กปีนเนี่ยเป็นทรงกลมค่ะสีดำสูงสี่สิบเซนผ้าเต็มตะกร้าเลยเพราะนั้นมันก็เท่ากับความสูงสี่สิบ เนี่ยแบบนี้นะคะเด็กก็ปีนขึ้นไปอยู่บนผ้านะคะ จุดที่เด็กตกลงมาก็คือตรงรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ข้างล่างค่ะ
ครับ
เนี่ยแหละค่ะวันนี้ทีมข่าวไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะห้องปิดไว้ไม่มีใครอยู่ค่ะก็เลยลองไปวัดตรงระเบียงของห้องพักอื่นในตึกอะค่ะปรากฏว่าตรงขอบระเบียงตรงนี้ที่มันมีมีขอบสูงขึ้นมาเนี่ยนะคะสูงเอ่อเก้าสิบหกเซนเด็กเนี่ยสูงเจ็ดสิบเซนเพราะนั้นก็เป็นไปได้อีกทางหนึ่งเช่นเดียวกันว่าเด็กอาจจะพลัดตกลงมาเองด้วยนะคะซึ่งคนดูแลอพาร์ตเมนต์เนี่ยก็ก็เล่าให้ฟังเขาบอกเขาก็เคยเตือนแม่เด็กหลายครั้งเลยว่าเนี่ยลูกชอบปีนระเบียงนะให้ระวังแต่แม่เด็กบอกว่าน้องเนี่ยไม่มีเพื่อนเล่นก็เอาตะกร้าผ้าหรือเก้าอี้ปีนเพื่อที่จะชะโงกดูเพื่อนข้างล่างเขาเล่นกัน
ครับ
นะคะคุณสุธาสินีซึ่งเป็นคนดูแลอพาร์ตเมนต์ที่ที่บอกกับเราเนี่ยเขาบอก คือตอนเกิดเหตุเขาเห็นเลยอะตอนที่น้องเนี่ยลอยลงมาเขาได้ยินเสียงตุ๊บเหมือนกับวัตถุบางอย่างกระแทกพื้นแล้วก็มีคนตะโกนบอกว่าเด็กตกตึก เอาไปฟังคุณสุธาสินีเล่ากันหน่อยค่ะ
ก็เคยเตือนเขาว่า เอ้ย ระวังน้องนะ น้องอ่ะ มันชอบปีน คนก็เห็นแล้วเขาก็จะไปฟ้องป้าไงว่าก็หวยเด็กปีนเราก็บอกว่าดุมันสิตะโกนสิ
เออ
เนี่ยจะพูดอย่างนี้ แล้วเมื่อแล้วก็เคยถามเขาว่า ไอ้คนนี้ไอ้น้องเนี่ยปีนได้ยังไงเขาบอกว่า เอาตะกร้าผ้าวางเหมือนก็เลยบอกว่า ที่หลังอย่าเอาวางนะ เอาไปเก็บ
ครับ
อืม
ก็แสดงว่าน้องมักจะปีนเล่นเป็นประจำเลย
ใช่บ่อย อันนี้คือป้าพูดไม่ได้ฟ้องเลยนะ
อ๋อ ก็คือคน
บ่อย
คนที่พักอยู่แถวนี้ก็คือเห็นน้องว่ามีปีนริมระเบียงบ่อย
บ่อย ใช่ แล้วก็เตือนเตือนแม่เขาก็บ่อย
ระเบียง
อ่านี่แหละค่ะก็คือคนดูแลอพาร์ตเมนต์ก็ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าแหมน้องก็ชอบปีนอยู่บ่อยๆก็เตือนให้ระมัดระวังนะคะแต่ว่าคุณแม่ของน้องค่ะนะคะวันนี้ไปไปรับศพน้องที่โรงพยาบาลศิริราชเพื่อที่จะบำเพ็ญกุศลนะคะแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าคือเขาก็กำลังอาบน้ำให้ลูกชายคนเล็กอีกคนนึงอยู่ในห้องน้ำได้ยินเสียงเด็กกรี๊ดแล้วก็ชาวบ้านตะโกนขึ้นมาว่าน้องกันตกระเบียงตกใจก็รีบไปดูแต่ตอนที่ตอนที่เธอไปดูเนี่ยน้องยังไม่ยังไม่เสียชีวิตทันทีนะมีตอนหนึ่งที่แบบน้องเนี่ยตะโกนแบบร้องหาแม่ด้วยค่ะ
ครับ ครับ อืม
น้องตกลงไปปุ๊บ ข้างล่างเขาบอกว่า ลูกเธอตก ใช่ค่ะเขาตะโกนขึ้นมาว่าลูกเธอตกแล้วเขาก็พูดว่าฉันไม่เห็นฉันไม่ยุ่งฉันไม่เกี่ยว ไม่รับรู้หนูก็ชะโงกลงไปบอกว่าป้าช่วยช่วยฟื้นทำแบบทำไงก็ได้ให้เรียกน้องให้ฟื้นนะคะ หนู เขาพูดมาอย่างนี้หนูก็ไม่เป็นไรหนูก็วิ่งลงไปอุ้มน้อง หาคนช่วยให้ได้อะ ตอนนักข่าวไปให้สัมภาษณ์ไปให้สัมภาษณ์อีกแบบนึงอะค่ะพี่บอกน้องตกมาหัวฟาดพื้นถ้าหัวน้องฟาดพื้นนะเลือดจะออกใช่ไหมพี่ แต่นี่คือหัวน้องมันโดนกับไอ้ ที่เหยียบขารถ แล้วคือเอารถย้ายที่แล้วมาบอกไปชี้ชี้อีกรถหนึ่งให้ตำรวจดูให้นักข่าวดูอะ
คือแม่เนี่ยบอกว่าน้องกันเนี่ยตอนที่ตกลงมายังไม่ได้เสียชีวิตทันทีได้ยินเสียงน้องเรียกหาแม่เขาเลยตะโกนเรียกให้ชาวบ้านบอกช่วยปั๊มหัวใจช่วยปั๊มหัวใจหน่อยแล้วเธอบอกว่าชาวบ้านเนี่ยตอบกลับมาบอกไม่ยุ่งไม่เกี่ยวไม่อยากยุ่งเธอก็เลยอุ้มน้องกันเนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากข้างนอกแต่มาได้ครึ่งทางปรากฏน้องเนี่ยหน้าซีดปากเขียวไม่มีลมหายใจแล้วก็เลย
ครับ
วางน้องลงบนถนนแล้วก็รอเจ้าหน้าที่อะค่ะก็บอกเสียใจคือมันเป็นช่วงความเป็นความตายแต่ไม่มีใครเข้ามาช่วยเธอเลยสักคนหนึ่งเนี่ยค่ะ
เนี่ย ครับ